ความที่เป็นดีไซน์
ใหม่ใช่ไหม
Every Video แต่วันนี้เราขอมี
ใหม่นะครับคือมันเจ๋งมากๆคือมันแบบ
การโชว์ skill กันเล็กน้อย
รู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันดู bright ไปหมดแล้วก็แบบอยากให้ทุกคนมาลองแบบช้อปปิ้งแบบหรือว่ามาลองเดินดูคือแบบมันเจ๋งมากแล้วเหมือนแบบเขาจะมีแบบอะไรนะที่เป็นแบบวัดเท้าใช่ไหมแบบ
ในเมื่อมีคนบอกว่าชอบเล่นบาส มีเลือกให้เลือก พร้อมกันค่ะพร้อมถ่ายรูปไหมคะ
ใช่ใช่
วัดเท้าแบบที่เป็นแบบแคบๆหรือว่าเป็นแบบเท้าแคบเท้ากว้างอะไรอย่างเงี้
พร้อมไหมคะ นี่
อ่า
ยจะมีที่วัดเท้า
โอเคนะ
เครื่องวัดขนาด
ด้วย
ใครถนัดอยากโชว์
เท้า
ใช่ครับ
skill อะไรได้โชว์
ปกติใครเป็นสายกีฬา
skill
ผมว่าโป
อาเลี้ยงได้อ่ะขอพี่นั่งกันเลย
สายกีฬาหลายอย่างเลยฮะ
ใช่ผมเล่นกีฬาหลายอย่างมากผมแบบทั้งมีทั้งแบบ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
วิ่งมีทั้งแบบ trekking บอลนิดๆหน่อยๆบอลแล้วก็แบบมีปีน
เขิน พี่บอกว่า พี่จะยกพี่ทำไมกรี๊ดแล้วผมก็เขิน
แบบปีนเขาครับแล้วก็อะไรพวกนี้ว่ายน้ำ
นี่
แล้วเวลามาเดินเราชอบเดินโซนไหนกันเป็นพิเศษไหมเวลาเรา
โอ้ ของม่อนอะไรอะบาสเหรอ
จริงๆได้หมดนะชอบหมดอะแค่มาเดินก็รู้สึกแบบ
ใช่ไหม ใช่เขาคือม่อนอะเป็นคนชอบรองเท้าบาสแล้วก็แบบเป็นคนเล่นบาสอยู่แล้วม่อนอะ
เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย
ใช่แต่ผมถ้าของผมน่าจะเป็นโซน
โอเค
เสื้อบอลนะครับ <laughs> เพราะว่าแบบ
winner ขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้วินเนอร์ด้วยค่ะ
อินกับบอล
วันนี้มีเลือกดูเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
อ้าวพี่บ้านนะ
อะไรนะครับผม
เลือกดูสินค้าอะไรบ้างไหม
อ่า
นี่ เดี๋ยวก่อน
ก็น่าจะเป็นข้างหลัง
นี่
เสื้อบอลฮะ
กล้องทุกคนเลยครับ
เฮ้ย
ใช่
มีเสื้อบอล
เก่ง
เป็นเสื้อบอลนะครับ
อยู่
ถ้าเลือกการออกกำลังกายได้อย่างหนึ่งเราเลือกอะไร
ไม่ได้นานด้วยอ่ะ
เลือกการออกกำลังกายได้อย่างหนึ่งเหรอครับ
ว้าว
ก็น่าจะเป็นอะไรเดี๋ยว
โอเคโอเคพอพี่พูดแต่ตื่นเต้นพี่
ให้เดาไหม พี่ว่า
อ่ะเอาแบบเดาเดากันแล้วกันนะผมว่าม่อนน่าจะเป็น
ขอโทษ โอ้โหเอาขอเสียงปรบมือให้พี่บาสค่
เราเขาหน่อย
ของม่อนน่าจะเป็นบาสครับ
ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
น้องเจมส์คะ
ไม่
อะไรอ่ะ
แต่ก็มัน
ต้องมีต้อง
ก็ใช่นะแต่ถ้าเกิดว่าเลือกเล่นอย่างเดียวไปตลอดอะคงเลือกสเก็ตบอร์ด
skill แล้วล่ะตอนเนี้ย
อ่า
โอ้ได้เหมือนกัน
แล้วเราเดาเพราะอะไร
เดาว่าอะไร
ผมว่าเขาอ่ะชอบเล่นเล่น
โอ้
weight
ย
ยกน้ำหนัก
โอเค
ใช่ผมชอบแบบ cardio weight อะไรอย่างเงี้ยใช่เฮ้ยรู้ใจนะเนี่ย
เอาเดี๋ยวปรบ มือให้เจมส์เลยค่ะ
มีชวนกันไปออกกำลังกายบ้างไหม
โอ้โหอ่ะ
มีครับมีครับมีผมชวนม่อนออกกำลังกาย
นี่พี่
ไปเล่น weight
แล้วเขาชอบไหมแล้วเขาชอบไปออกกำลังกายกับเราไหม
เสียงเรียกร้อง สักหน่อยไหม อยากไปเลย
ก็ดูหน่อยๆแต่ก็ต้องออกครับเพราะผมบังคับ
อยาก
ให้น้องก็สอน
อ๋อ
ใช่แล้วก็ชวนไปเดินซูเปอร์สปอร์ตนิดนึงก็ได้ครับ
โอเคอ่ะได้ โอเควันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มา Exclusive Talk กับเราก็ยังไงก็ขอให้สุขภาพดีแข็ง
อ่ะงั้นสุดท้ายอยากฝากแฟนๆค่ะเชิญชวนมาออกกำลังกายแล้วก็ซื้อบัตร
อ๋อ
แรงไปด้วยกันแล้วก็จะคอยติดตามผลงานของน้องๆทุกคนด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ก็อยากแบบเชิญชวนพี่ๆทุกคนนะครับมา ออกกำลังกายเยอะๆแบบดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง่ด้วยนะครับผม
ใช
เอาล่ะแต่กับทุกคนขอเสียงกรี๊ด
จะได้แบบ
อยู่กับพวกเราไป
ให้กับวินเนอร์
ใช้ชีวิตแบบ
นาน
ของเราทั้ง6 ท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช้ไม่ใช้ชีวิตแบบมี energy อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ๆอ่า
น้อง
เพราะว่ามันช่วย
จริง
วินเนอร์พี่บาสเจเจเจฟิล์มแล้วก็โอมนะคะ
มากๆเลยครับก็คือ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ อยากให้ทุกคนมาแบบมาเดินช้อปปิ้งในซูเปอร์สปอร์ตกันด้วยครับผมก็คือบอกว่า
ให้ทั้ง 6คนไปช้อปปิ้งกันต่อในซูเปอร์สปอร์ตแฟชั่นไอแลนด์วันนี้เลยนะคะ
ซูเปอร์สปอร์ตโฉมใหม่น่าเดินมากขึ้นแล้วก็ ทุกอย่างหลายๆอย่างคือแบบ
เอาละค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของงาน Grand Opening Super Sport Fashion
จัดโซนใหม่คือมันแบบทันสมัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนมาช้อปปิ้งที่ซู เปอร์สปอร์ตกันครับ ผม
ลองแวะมาดูก่อนนะครับว่า
Island โฉมใหม่ใหญ่ครบจบที่ไลฟ์สไตล์วัน
มันเป็นยังไงเพราะว่าพอเรา
ใช่
นี้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านเดินเข้าชมัภายในร้านได้เลยนะคะก็อย่าลืมนะเราได้แรงบันดาลใจไปแล้วเราก็อย่าลืมไปช้อปปิ้ง
มาครั้งแรกรู้สึกว่าแบบโอ้โหม นรู้สึกว่าสว่างตาขึ้นมากแล้วก็ใหญ่ขึ้นมากแล้วก็ ทุกๆอย่างมันดูจัดโซนได้แบบว่าดีมากอะฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ product ดีๆก็ต้องซูเปอร์สปอร์ตเท่านั้นนะครับ
ของออกกำลังกายชุดสวยๆแล้วเราก็ออกกำลังกายกันด้วยเพื่อสุขภาพที่แข็ง
ใช่ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างกับบ้านหลังใหม่ของพวกเราสองคน
แรงนะคะ และวันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นรับ
เอ้ย
ก็
รู้สึกเป็นไงบ้าง
เปิดร้านใหม่ด้วยนะคะเฉพาะ
โดน
รู้สึกเป็นไง
วันนี้วันเดียวเท่านั้นวันที่
รับน้องไหม
4 กรกฎาคม
รับน้อง
โดนรับน้องไหม
สำหรับ 77 ท่านแรกที่ซื้อสินค้าในร้าน
จริงๆก็รู้สึกว่าเราซ้อม เข้าสู่ช่วงซ้อมเยอะมากช่วงนี้
ก็จะ ได้รับนะคะไม่จำกัดขั้นต่ำนะคะในร้านซูเปอร์สปอร์ตเนี่ยรับฟรีเลยซูเปอร์สปอร์ต
ใช่ช่วงเรียนแบบเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยเรียนเต้นเรียนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
Intact จำนวน
ก็แบบ ก็มีแบบมีงานเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็
มูลค่า 380 บาทนะคะและซื้อสินค้าตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จรับส่วนลด
มีแบบการเรียนร้องเพลงการเรียนเต้นขึ้นมาเรื่อยๆครับผม
แล้วเพื่อนๆพี่ๆเป็นไงบ้างต้อนรับอบอุ่นไหมแต่ละคน
เพิ่ม 500 บาทตั้งแต่วันที่ 4ถึง 10 กรกฎาคมนี้นะคะ และตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
ตอนเราอบอุ่นไหม
ซื้อสินค้าตั้งแต่
เป็นยังไง
ก็
2,000 บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จ
คือส่วนใหญ่ผมจะอยู่กับ
รับฟรีกระเป๋ามัดเล่มูลค่า
พวกพี่ๆแบบ พี่แบบพวกพี่โชกุนแอสตันอะไรอย่างเงี้ยครับ
150 บาทด้วยนะคะ และทุกท่านที่มีใบเสร็จซื้อสินค้าในร้านซุปเปอร์
ใช่แล้วก็ พี่
แก๊ง
ลุกพี่
สปอร์ตครบ
แก๊ง
มิก
1,000 บาท
Boy in Love
ใช่
สามารถนำใบเสร็จมาร่วมกิจกรรม
ก็
มีการพี่แกล้งอะไรเราพวกเรา
Bag and Keychain Customization ได้
อื ม
สนิทสนมกันหรือยังคะตอนนี้
นะคะรับกระเป๋าผ้าและพวงกุญแจกลับบ้านกันไปได้เลยนะคะขอสงวนสิทธิ์1ใบ
ถ้าแก๊งนี้ก็น่าจะสนิทกันเยอะแล้วครับเพราะว่าเรียนด้วยกันตลอด
ใช่ครับ
เสร็จต่อ 1 ท่าน
ใช่
เรียนด้วยกันเสร็จปุ๊บก็ไปกินข้าวกันต่ออะไรอย่างนี้
นะคะ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะมีตั้งแต่วันนี้ถึง 6 กรกฎาคมนี้
ใช่ครับ
มีไปเรียนซ้อมเต้นด้วยเป็นยังไงบ้าง
เท่านั้นที่ร้านซูเปอร์สปอร์ต
skill การเต้นเพิ่มขึ้นมากหรือยังคะ
เฮ้ย
ให้เอามาพูด
เราซ้อมเต้นหลายท่าเลยนะฮะไม่แต่คือเราไม่ได้ซ้อมเป็นท่ากันเราซ้อมเป็นแบบว่า เขาเรียกว่า basic ของการ
อ่า
ขยับร่างกายมากกว่า
ก็แบบก็เป็นท่านั่นแหละแต่ว่าแบบเป็นแบบเป็น basic ที่เขาที่แบบถ้าแบบได้ basic แล้วแบบ advance ก็จะได้ตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็สนุกดีก็แบบ
ใช่ใช่
นะคะก็
joy ๆแบบคือเรียนให้สนุกคือสำหรับผมอ่ะเป็นการเรียนที่แบบไม่พยายามขนาดนั้นคือรู้สึกว่าการพยายาม
วันนี้นะคะไฮไลท์ของแต่ละ กีฬานะคะต้องบอกเลยว่าดีทั้งอย่างที่ running นะเรามีรองเท้าเสื้อผ้าอุปกรณ์วิ่งแบรนด์ดังของสกัดหลงใหญ่ที่สุดในโซนกรุงเทพตะวันตก
เยอะไปอ่ะก็ทำไม่ได้ ก็เลยแบบต้อง balance แบบ เราเอาให้สนุกดีกว่าใช่ถ้าทำแล้ว
ใช่
พร้อมระบบแนะนำรองเท้าวิ่งแบบฟรีสแกนมาจาก safe size
มีความสุข ก็แบบมันก็จะทำได้เองครับ
ตอนนี้
แนะนำโดย Sport Guru เฉพาะด้านเลยนะคะ
ตารางเรียนอัดแน่นเลยไหม
ส่วนสายแร็กเก็ตค่ะสเต็มอุปกรณ์แบดมินตันและเทนนิส
ใช่ทุกคนจะเห็นการพัฒนาของผมกับแอลมอน
แบบก้าวกระโดด
ช่วยตอบโจทย์ผู้เล่นทุกระดับ
ก้าวกระโดด
พร้อมบริการ
เขาก็โดน
fit and
ใช่ก้าวกระโดด
ก้าวกระโดดเลย
โดยผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะให้คำแนะนำได้เลย
สนิทกับร่างกายหรือยังคะตอนนี้ ตั้งแต่เรียน
อุ้ย
ส่วนฟุตบอลก็
มา
แต่จริงๆผมอะผมรู้สึกนะว่าผมรู้สึกว่าตัวเองมีทักษะการร้องการเต้นที่พัฒนาขึ้น
ครบจบที่เดียวเลยทั้งรองเท้าฟุตบอลเสื้อทีมชาติและสโมสรพร้อมบริการสเปรย์ให้ด้วย และสำหรับคุณหนูนะคะเด็กๆ
อันนี้ผม
จริง
kids เราก็มีสินค้ากีฬาและไลฟ์สไตล์สำหรับเด็กจากแบรนด์ชั้นนำค่ะ
เป็นแบบเป็นพยานให้ ม่อนแบบร้องเพลงก็ดีขึ้นเยอะแล้วก็
ก็
การเต้นอะไรเงี้ยม่อนก็แบบมีแบบความสนิทกับร่างกายมากขึ้นนะครับ
ยังมีโอ้โหต้องบอกว่าอีกมากมายเลยนะคะข้างในร้าน
ผม
Super Sport Fashion Island แห่งนี้นะคะ
ผมด้วยไหม
ก็สามารถมาเดิน
ผมก็สนิทกับร่างกาย
ๆ
ชมกันได้
มากขึ้น
ด้วย
แล้วก็
นะใช่
ต้องด้วยสิ
มีโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ด้วยวันนี้นะคะหน้าที่ของอีหนาก็หมดลงแล้ว
เพราะว่าแบบตอนแรกๆแบบเขาให้ balance ตัวเองอะไรเงี้ย
โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ก็ทำไม่ยังไม่ค่อยได้แต่ว่าผ่านไปเรื่อยๆก็ทำได้ครับใช่
อืม
เราเต็ม10เราให้คะแนนเราเองเท่าไหร่
เท่าไหร่ดีอะ
ตั้งแต่เรามาอยู่พัฒนาการของเรามา
โห
เอาแบบถ้าเต็ม10ผมให้แบบเอ้ยให้แบบกี่เปอร์เซ็นต์เหรอถ้าแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แบบให้แบบสักพัฒนาตัวเองไปสักแบบ65%อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ให้แบบเกินครึ่งเกินครึ่ง
ยังมีอะไรที่เราอยากเรียนอีกไหมอะที่ยังไม่ได้เรียนอะไรเงี้ย
โอ้โหอยากเรียนผมเอาจริงผมอยากเรียนร้องเพลงเพิ่มขึ้นครับใช่เพราะผมส่วนตัวผมเป็นคนชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็แบบอาจจะแบบกลับมาเรียนเปียโนไหมไม่รู้เพราะว่าผมอ่ะ ผมยังแบ่งเวลาตัวเองไม่ค่อยถูกใช่แบบบางทีแบบต้องแบบจะ cancel school อะไรเงี้ยแบบก็เลยแบบยังไม่อยากแต่ก็อยากเรียนมากขึ้นครับอยากเรียนเปียโนอะไรเงี้ยแบบให้ตัวเองเพิ่มขึ้น
แล้วเราอะ
ช่วงนี้ผมเล่นเปียโน
ฮะ
เออ
จริงไหมเนี่ย
จริง
เอาเป็นความลับหรือเปล่า
ไม่บอก
เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อะไรกับ
แต่ตอนนี้เล่นได้เพลงหนึ่งอะไรรู้ปะ
ทำเป็นเล่น อะไร
เพลงไททานิกอะ ตื้อดื้อดื้อดื้อก็มันเล่นง่ายอะ
อ๋ออ๋อครับพี่
มีเขาแอบซุ่มซ้อมเล่นที่ไหนหรือเปล่า
แอบซ้อมอยู่
แอบซ้อมแอบซ้อม
ได้แค่ข้างได้ข้างเดียวนะอีกด้านหนึ่งยังไม่ได้ซ้อมด้านเดียวไปก่อน
เออไม่สำคัญหรอหรืออะไร
ไม่มันก็ต้องซ้อมทีละข้างมา
คือได้แต่เมโลดี้แต่โน้ตไอ้แต่คอร์ดไม่ได้
ใช่แต่โน้ต คอร์ดไม่ได้
อ๋อ
เออ
แล้วให้โปเกตไปสอนด้วยหรือเปล่า
ผมอาจจะต้องสอนมากเพราะว่าแบบ
เออ skill เก่งหว่าอะไรเงี้ยเออ
นิดนึงอะเนาะเออเออ
เดี๋ยวจะมีไปต่างประเทศกันด้วย
ใช่ครับ
อ๋อใช่ครับอ๋อใช่ครับผมก็เป็นที่โอซาเป็นแฟนที่โอซาก้าครับ
ตอนนี้เต็มตัวไปถึงไหนละตอนนี้กราฟ
อันนี้เตรียมตัวไป
ก็แบบมีซ้อมร้องเพลงใช่ไหมแบบมีซ้อมร้องเพลงเรียนร้องเพลงอะไรเพิ่มขึ้นครับก็คือแบบทุกคนก็จะเห็นโชว์ที่แบบอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่ เราคิดโชว์ไว้แล้วแล้วก็ อันนี้ไม่อยาก spoil เลยแต่ว่าเพลงที่เลือกรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอน
ไปโชว์ skill
จะแบบ
ใช่เพราะว่าเซอร์ไพรส์ผมสองคนเหมือนกัน
เต้นให้ดูหรือเปล่า
ใช่แบบว่าผมว่าพี่ๆต้องแบบไม่คาดคิดแน่นอนว่าเราจะเอาเพลงอะไรไปร้อง
ใช่ถูกต้อง
คือแบบเปิดเพลงมาแบบเฮ้ยจริงเหรอ AlmondProgress เนี่ยนะ
เอ
เออ
อต้องฟังนะ
ทำไมประโยคมันคุ้นๆ
ฮะ
เออมีแบบมันต้องไปโชว์ skill การเต้นด้วยหรือเปล่าที่เรียนไปแฟนๆโอซาก้าจะได้เห็นไหม
ก็ต้องไปดูที่โอซาก้านะครับว่ามันจะเป็นยังไง
เออ
เอ้ยก็สามารถกดบัตรได้แล้วทาง Tickethere นะครับ
อ่า <laughs> ฝาก
เซอร์ไพรส์คือแน่นเลยใช่ไหมคะ
ขายของไหมขายของไปในตัวครับ
มีภาษาฝึกภาษาไหม
อุ้ยมีภาษาไหมก็คือแบบผมแบบพยายามแบบจำคำอะไรพวกนี้แบบคือภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาที่แบบ ยากแต่ต้องแบบเน้นการเข้าใจมากกว่า
เออ
ใช่ก็แบบมีแบบจำไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีคำแบบจะไปพูดกับแฟนๆที่นู่นไหม
มีมีครับมีครับ
ก่อนหน้านี้แบบเป็นคำคำได้คำคำตอนนี้ได้เป็นประโยคหรือยัง
หรือว่าเราเตรียมเพลงภาษาญี่ปุ่นไปหรือเปล่าอะไรมีไหม
ภาษาญี่ปุ่นเลยเหรอ
ไม่รู้ แต่ว่าเอาจริงผมแบบ
เอ้ย มีพิรุธอย่างนี้มันน่าสงสัยนะ
ไอ้คือผมจริงจังถึงขั้นแบบผมไปอยู่ชมรมภาษาญี่ปุ่นที่โรงเรียนเลยนะ
โว้
ใช่คือผมจริงจังมากคือแบบคือผมแบบอยากพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นรู้สึกเป็นภาษาที่เท่
แล้วได้บ้างยังคะไปชมรมนั้น
เดิม
ได้สักคำไหมลองพูดสักคำอะไรอย่างนี้ไหม
อุ๊ยไม่เอาเดี๋ยวแบบมันไม่เซอร์ไพรส์ไง
อ๋อเดี๋ยว
เอาง่ายๆไงแบบว่าทักทายแบบเอาภาษาญี่ปุ่น
คนนิจิวะ
ผมบอกว่า
อ้าวแค่นี้เหรอ
เออ <laughs> อาริกาโตอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่
อาริกาโต
เออ
โกไซมาเซะ
แล้วละ
ถูกแล้ว
มาชิตะแปลว่าอร่อย
อ่ะ
อ่า
ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ปฏิบัติไม่ว่าสาหร่ายเปล่าไม่ใช่เดี๋ยว
ไม่ใช่
เอ้าก็เห็นเขาบอกกันว่าแปลว่าอร่อย
เอาเหรอไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ จริงเหรอครับ
อันนี้มันภาษาเกาหลีนะเขาบอก
อ้าวเหรอฮะ
ใช่บอกว่าเป็นภาษาเกาหลีนะมาติดตามไม่ใช่ญี่ปุ่น
อ๋อขอโทษครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็คือซุ่มซ้อมเตรียม
ใช่ครับ
ความพร้อมไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็โอ้ก็เกือบเกือบเกือบแล้วนะแบบ
เกือบจะครบ5%นะ
ก็ เป็นเท่าไหร่
หมายถึงว่าอะไรซอง
ไม่ถึงแบบเอาไม่ถึงแบบเต็มตัวโอซาก้างานโอซาก้า Fan Day
อ๋อ ถ้างานโอซาก้านี่
ก็เกือบเกือบเกือบร้อยนะครับเกือบเกือบร้อยใช่
แล้วมีแผนแบบจะไปเที่ยวไหมวางแผนไหมว่าเฮ้ยไปโอซาก้าทันทีเราจะไปช้อปปิ้งหรือว่าไป
มีแน่นอนครับว่าเดี๋ยวพอจบโชว์ปุ๊บเดี๋ยวผมกับโปรเกรสนี่เตรียมละ
อันนี้ไปกันกี่วัน
เตรียมอะไรเก็บกระเป๋า
<laughs> เก็บกระเป๋ากลับ
เก็บกระเป๋าก่อน
จากกรุงเทพ
ทริปนี้ไปกี่วันอ่ะ
อ๋อก็แค่3 วันครับ
เวลาช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็
แล้วอยากจะไปโซนไหน
ช้อปปิ้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้ว่า เขาจะให้หรือเปล่า
อ่า
ไม่ให้ก็แอบออกมาเออออกด้วยกัน
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเป็นเด็กดีอะมัน
อ่ะเห็นมีแบบว่าพี่เตยังเรียกชื่อไม่ถูกเป็นยังไงบ้างตอนนี้เรียกถูกหรือยัง
น่าจะถูกแล้วแหละเพราะว่าเขาน่าจะจำได้ผม
จำได้หรือยังคนไหนโปรเกรสคนไหนอัลมอนด์
ยังไม่เจอเขาเลยอ่ะยังไม่เจอพี่เตเลยครับ
อ่า
ใช่แต่ผมว่าน่าจะจำได้แล้วนะครับ ใช่
หรือว่าต้องแบบว่ามีแบบพอเจอหน้าเขาต้องบอกว่าผมโปรเกรสนะครับอะไรอย่างนี้ไหม
<laughs> ผมว่าไม่ต้องแหละอันนั้นไม่ต้องนะครับก็เขาน่าจะจำชื่อผมได้แล้วแหละใช่
อ่า แล้วมีแบบรุ่นพี่คนไหนที่ยังแบบว่า ทักทายแบบยังไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราอยากไป
อ๋อ
ทัก
แนะนำตัวเขา
ทักทายนะครับ เออไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เจอแล้วแต่ก็เจอแบบเจอแล้วนะครับ
เห็นมีแก๊งที่ไปซ้อมเต้นBoy Love ใช่ไหมเขาบอกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ดื้อมากเลยนะ ซุกซนในแก๊งที่สุด
เขาเมาผมด้วยเหรอครับ
ตอนที่ไปซ้อม
แค่โปรเกรสใช่ไหมครับผมไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
เต้น
ผมว่าผมเงียบมากเลยนะตอนซ้อมเต้นผมโฟกัสมาก
วันนี้คุณลองแก้ตัวไหมว่าใครเป็นคนที่ดื้อที่สุดในแก๊งนั้น
พี่เคน
เออ
เออ
เคนจิ
เห็น
อันนั้นอันนั้นดื้อมากอันนั้นแบบโหดีสุด
ตัวแบบตัวฮา
ๆใช่เป็นตัวฮาของกลุ่มพี่ลูกก็ตัวตบมุกครับคนนี้
พี่ลุกล่ะพี่ลุกล่ะ
เออ
อ่ะ
สองคนนี้ต้องอยู่ด้วยกันสองคนนี้ต้องอยู่ด้วยกัน
เป็นใช่พี่เคนกับพี่ลุกต้องอยู่ด้วยกันคือแบบพี่เขาแบบตัวตบมุกพี่ลุกอ่ะใช่
จากนี้เราจะมีเราจะได้เห็นแบบว่าโปรเจกต์อะไรอีกไหมมีกับคุณสอง
เฮ้ยก็มีเรื่อยๆครับใช่
ฟิตร่างกาย
ฟิตร่างกายครับ
ใช่ผมเลยต้องฟิตร่างกายครับ โปเลยต้องบังคับว่า ต้องไปออกกำลังกายด้วยนะตอนวันก่อนไปกินข้าวโปพูดกับผมว่า พูดจริงนะเว้ย
ใช่ผมพูดจริงจังเลยแบบตอนนั้นแบบเออต้องออกกำลังกายได้แล้วนะม่อน
พูดจริงนะต้องนอนให้ตรงเวลานะต้องออกกำลังกายแล้วนะ ต้องเล่นเวทนะโปอ่ะพูดกับผมอย่างนี้
ใช่
ใครมันต้องชวนใครไปออกกำลังกายเห็นไหม
แล้วตอนพูดอยู่คือตรงหน้าเป็นซุป
ผมกำลังนั่งกินอย่างเงี้ย
เป็นแบบซุปฮอตพอต <laughs> คือแบบอาหารแบบตัวอ้วนมาก
ออกกำลังกายเพื่อได้เยอะขึ้น
ใช่ครับ
อ่ะฝากให้แฟนๆฝากแฟนๆหน่อยค่ะว่าช่วงนี้เราจะมีอะไรให้ติดตามบ้าง
อ๋อตอนนี้ก็ผมฝากผมสองคนด้วยแบบไว้อ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะครับก็ยังไงดีก็งานอะไรต่างๆก็สามารถติดตามได้ทาง GMMTV เลยนะครับ แล้วก็ฝาก Fan Day โอซาก้าด้วยสามารถ่กดบัตรได้ทาง
ใช
Ticketpia แล้วนะครับผมขอบคุณนะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้นะ กล้องนี้เลยเหรอคะ
ได้ครับ
ไปทีนะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ